ไฮเดรนเยีย จะเปิดวันที่ 28 พฤศจิกายนถึงวันที่ 4 มกราคมครับ ดอกไม้จากต่างประเทศนะครับ มีทั้งในประเทศต่าง จัดอย่างยิ่งใหญ่นะครับ เพื่อให้นักท่องเที่ยว ทั้งในประเทศต่างประเทศมาเที่ยวกันมากที่สุดและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ คนเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวพาเดิน ไม้เมืองหนาว และนี่คือดอก ไม้จากประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ แป๊บๆว่า นี่ครับพุ่ม ทิวลิป ที่ หลากหลายสายพันธุ์ มีทั้งกล้วยไม้จากในประเทศและต่างประเทศ อย่างซีมีเนียมจากต่างประเทศนะครับ เป็นกล้วยไม้ดิน มีทั้งฟาแลนทั้งแวนด้า หลากหลายนะครับ ก็ถือว่าใหญ่สุดแล้วนะครับ ในขณะนี้ในนี้นะครับ ที่ตกแต่ง พวกไอ้ แวนด้าฟาแลนหลายอย่างนะครับ เป็นทะเลหมอกภาพทะเลหมอก เหมือน อยู่บนดอย ปีนี้นะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ จัดงานมนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งาม ครั้งที่ 5 นะครับ ปีนี้นี่คือนอกจากจะมีดอกไม้นะครับ ไม่ว่าดอกไม้จากต่างประเทศนะครับ อย่างเช่นดอก ทิวลิปไฮเดรนเยีย พวก ปิงปองนะครับ แล้วก็ไลเซนทัสหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ยังมี เป็นทุ่งดอกไม้อย่างทุ่งดอก แล้วมีนอกจากนั้นยังมี มหกรรมแสงสีเสียงนะครับ ในเรื่องของ น้ำพุนะครับน้ำพุดนตรีนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟประดับต่างๆ ซึ่งปีนี้จัดในพื้นที่ประมาณ 70 ไร่นะครับ ก็จะมีการจัดตั้งแต่วันที่ 28 วันพรุ่งนี้นะครับ 28 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 4 มกราคมนะครับ รวมประมาณ 38 วัน ก็จะมีการจัดงาน พี่น้องคนเชียงใหม่นะครับ นักท่องเที่ยวทั้งในประเทศต่างประเทศนะครับ มาเที่ยวชมนะครับ งานมนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งามครั้งที่ 5 ปีนี้อบจ.เชียงใหม่จัด ยิ่งใหญ่ ไม่น้อยกว่าปีที่แล้วนะครับและคาดว่าผู้เข้าชมจะไม่น้อยกว่าปีที่แล้วครับ
นายก
คือนักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวเชียงใหม่ มากนะครับในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วง high season นะครับ แล้วก็ จะสังเกตเห็นได้จากทางสนามบินนะครับ มีนักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวที่เชียงใหม่เยอะมากนะครับ แล้วก็ตั๋วเครื่องบินก็ถือว่าแพงมากนะครับในช่วงนี้นะครับ แล้วในส่วนของโรงแรม เกสต์เฮาส์รีสอร์ทในเชียงใหม่ส่วนมากจะเต็มนะครับเต็มเกือบ 100% นะครับในช่วงนี้ครับ
นายก
7นะครับในปีงบประมาณปี 67เนี่ยคือเราได้ 60 กว่าล้านนะครับ แต่ปี 68 ปีนี้นะครับ เนื่องจากภาวะน้ำท่วมนะครับ ในต้นปีที่ผ่านมาทางอบจ.ก็ได้งดนะครับ ช่วยเหลือทางโรงแรมนะครับ ก็ไม่เก็บประมาณ 4 เดือนก็บางทีอาจจะลดลงไปนะครับ แต่ก็ได้ประมาณ 50-60 ล้านนะครับ อันนี้คือ 1% นะครับ งานเฮานี่หมดน้อยหน้าใคร
สวยสุด
นะทั่วประเทศ พ่อค้าแม่ค้าขายของฟรีหมดว่าฟรีทุกอืย่างว่า
อ ม อ๋อแม่ค้า
100 ล้านฟรีหมดอ่ะ300 ล้าน
สวยมากเลยไหมคะ
เยอะ
5
เขาก็เถียงกัน
สิบนึกว่าสิบ
เรียนมนุษย์ประวัติศาสตร์แต่ว่า นิยมอันดับหนึ่ง